วันนี้จอนแต่งมานะครับ เริ่มจากความสูงเป็นระดับที่สอง สีผิวเป็นระดับที่สอง โอ้เพศหญิงนะ แล้วก็ ทรงผม หูกูตรงหัวก็ประมาณนี้ ตรงนี้ก็ไม่ต้องใส่หรือใส่ก็ได้แหละ แต่จะใส่นะ ต่อไปหน้ามา อันที่สี่แล้วก็อันนี้ เฮ้ ต่อไป ทรงผม อันนี้เลย ปึ๊บ แล้วก็ สีผม โอเค เข้มตรงประมาณนี้ ส่วนตรงนี้ก็เข้มแบบนี้ ไฮไลท์สีผมสีขาว ต่อไป ดวงตา อันนี้เลย ต่อไป สีก็ประมาณนี้ อีกข้างหนึ่งก็เป็นสีขาวซะ ต่อไป สองอย่างนี้เอาไหนก็ได้ แล้วแต่เลย ต่อไปแบบนี้ แล้วก็ข้างหนึ่งก็เป็นแบบนี้ ในตานะ คิ้ว หาแบบนี้เลย ต่อไป ปาก แบบไหนก็ได้ โอเค ใบหน้า <laughs> อันนี้นะ แล้วก็เปลี่ยนให้ดำเข้มทั้งคู่เลยนะ ต่อไป ชุด อันนี้แหละ แขนเสื้อ อุ้ย ไม่ใช่ แขนเสื้อสีขาวนะ ชุดสีดำ นี่แหละ อุ้ย เอาไหม โอเค ต่อไป โอเค อันนี้นะ แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้เป็นสีดำ ต่อไปอันนี้ก็เปลี่ยนอันข้างล่างนี่เป็นดำเข้มเหมือนเดิม ต่อไปอันนี้ ก็เปลี่ยนอันนี้ให้ดำเข้มเหมือนเดิม หาง หางก็ประมาณอันนี้แหละ สีเหลือง จากนั้นก็อันนี้แดงเข้ม ต่อไปก็เป็นอันนี้ อันนี้ก็ดำเข้มไปเลย อันนี้ไม่ต้องเอาสีนะ ต่อไป โอเคเสร็จแล้ว อืม กระเป๋า อันนี้ แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีดำ ท่าทาง โอเคไม่ต้องให้ เสร็จ แค่นี้แหละ